เทิงก็มีอีกครับพี่น้องครับ ป๊าดโถโถพี่น้องเบิ่ง เป็นปุ่มเป็นพวงเลยครับ เนี่ยสุดยอดอีหลีครับ สวัสดีครับ นัดอีสานบรรณศาสตร์ครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับผมนี่ก็พาพี่น้องมาเบิ่ง บักมี่พี่น้อง พันธุ์เนื้อสีชมพูครับพี่น้องป๊าดหน่วยนี่บ่แม่น ต้อง 3-4 โลอ่ะพี่น้อง ขันต่ำครับพี่น้อง งามเขียวปัดเลยพี่น้องครับนี่ครับ เทิงๆก็มีอีกครับพี่น้องครับ ป๊าดโถโถพี่น้องเบิ่ง อันนี้เอาไปซุปเนาะพี่น้องเนาะแซ่บขนาดเด้พี่น้อง ผมว่าเอาไปซุปดีๆครับอยู่ข้างสวนนี่แหละพี่น้อง นี่ครับสวน ผมว่าสิพาพี่น้องเขาไปเบิ่ง ดอกถั่วเนาะพี่น้องก็ฝนตกพอลิ่นๆนี่แหละครับ เดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งข้างในกันครับ ครับพี่น้องครับพาพี่น้องมาเบิ่งถั่วพุ่มก่อนครับนี่เป็นรุ่น2เลยครับพี่น้องนี่ ถั่วพุ่มเนาะพี่น้องเนาะนี่ กำลังติดดอกออกลูกดกเนาะพี่น้องเนาะครับ ป้าพี่น้องเบิ่ง เบิ่งครับ ดกอีหลีเด้อพี่น้อง นี่เป็นรุ่น2ครับพี่น้องครับ นี่พี่น้องเบิ่งต้นนี้ครับพี่น้อง เนี่ย กำลังออกดอกเต็มเลยเนาะพี่น้อง หุ่นนี่ก็ออกหลายคือเก่าครับพี่น้องเป็นถั่วพุ่มเนาะพี่น้องเนาะ พุ่นนะพี่น้องสังเกตเบิ่งครับพุ่น ดอกขาวอากลากอยู่ครับ แม่นเบิดเลยครับ นี่ก็พาพี่น้องมาเบิ่งดอกถั่วครับ พี่น้องเบิ่งเป็นกีเป็นกีขึ้นเนี่ย ครับ เต็มเลยครับ ออกมารุ่นนี้หลายครับ เป็นทั้งหน่วยหยิกหน่วยงอเลยพี่น้อง นี่ครับป้าดพี่น้องเบิ่งครับ นี่แม่พี่น้องเบิ่ง เป็นปุ่มเป็นพวงเลยครับ ออกหลายขนาดครับ นี่งามงามครับ พันธุ์นี่เป็นตาใส่อีหลีครับ พอดีผมเอามาจากสวนลูกข้าวเหนียวฮักบ้านนาเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็สมเลาว่าอีหลีครับ ถั่วเลาดกอีหลีครับพี่น้อง เลาขายเม็ดละ2 บาทเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ ผมก็ได้พันธุ์มาปลูกอยู่สามร่องเนาะพี่น้องเนาะ พันธุ์นี้หน่วยยาวครับ ถ้าผู้ใดใส่ฮอร์โมนใส่หยังดีๆ นี่ก็สิได้หน่วยดกหน่วยยาวเนาะพี่น้องเนาะ นี่ผมก็บ่ค่อยใส่หลายพอปานใดครับพี่น้องฮอร์โมน เพราะว่าผมเฮ็ดหลายอย่างเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับพี่น้อง สามร่องเนี่ยพี่น้องเบิ่ง ที่เห็นขาวๆ นี่มีแต่ดอกเลยครับพี่น้อง ไปพี่น้อง ผมพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งถั่วฝักยาวเนาะครับ นี่ครับพี่น้อง ก็เข้ามาแล้ว พาพี่น้องมาเลาะสวนคือเก่าแล้วครับพี่น้องครับ เลาะสวนถั่วเหมือนเดิมครับพี่น้อง นี่กำลังออกลูกนะครับ เป็นแมง น่าจะเป็นหนอนเนาะพี่น้องเนาะ ครับ นี่เป็นหนอนเจาะครับ ผมก็บ่ค่อยได้ฉีดยาปานใดเนาะ นี่ก็เป็นฝนรินลงมาจักหน่อยพี่น้อง ถ้ารินแฮงนี่ก็บ่ดีอย่างหนึ่งนะครับพี่น้องครับ เฮ็ดให้ดอกหล่นดอกหยังเลยครับ นี่ผมก็ฉีดฮอร์โมนไปแล้วเนาะ นี่พี่น้องสังเกตเบิ่ง กำลังติดดอกออกแบบเต็มเลยครับพี่น้อง แบบเต็มเลยอะพี่น้อง ถ้าติดเบิดทุกหน่วยนี่ โอ้ย อลังการอีหลีครับพี่น้องครับ ก็ดอกใดที่สมบูรณ์ก็อาจสิติดเนาะพี่น้อง นี่ครับ นี่เป็นรุ่นสองเลยครับพี่น้องนี่ ถั่วฝักยาวของผมนี่เป็นรุ่นที่สองครับ รุ่นแรกขายไปแล้ว 1 อาทิตย์เนาะพี่น้องเนาะ ได้เงิน 5,400 ครับพี่น้อง 1 อาทิตย์ครับ นี่อาทิตย์ที่สองครับ เริ่มสิออกดอกอีกแล้ว ผมก็ฉีดฮอร์โมน แล้วก็ใส่ปุ๋ยเข้าไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็เริ่มติดดอกออกเต็มคือเก่าแล้วครับ นี่พี่น้องเบิ่ง สังเกตเบิ่งหน่วยครับ นี่นะครับ มีแต่รุ่นนี้ล่ะ บ่ยาวจนเกินไปครับพี่น้อง ก็พอได้ขายครับ พอดีปลูกใส่หน้าแล้งเนาะพี่น้องเนาะ เดือน 5 ครับ ก็ถือว่าพอได้อยู่ได้กินไปครับพี่น้อง อาทิตย์นี้น่าจะได้ประมาณเก่าครับพี่น้อง รายได้น่าจะประมาณ 5,000 หลัก 5,000 คือเก่าครับพี่น้อง 1 อาทิตย์เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าถั่วนี่สิออกอยู่ 1 อาทิตย์แล้วก็จะเว้นเนาะพี่น้อง เว้นประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็สิออกอีกครับพี่น้อง ผมกะว่าได้จัก 2 เดือนก็โอเคแล้วผมว่านี่ครับ อยากเป็นเพลี้ยราดำเนาะพี่น้อง นี่ครับมื้อเช้าก็เริ่มเก็บแล้วครับมื้อเช้านี้เก็บได้200กว่าบาทครับพี่น้องเพราะว่าเริ่มถั่วเริ่มจะออกอีก เป็น รุ่นที่สองเนาะครับ ว่างๆผมก็จะมาเอายอดขึ้นจั่งซี้เนาะพี่น้อง ฝนตกรินถ้ารินแรงก็บ่ดีครับ ดอกโลนครับพี่น้องดอกจะบ่ติดเนาะนี่ก็เริ่มติด ผมจะฉีดฮอร์โมนยามมื้อเช้าเนาะพี่น้องเนาะถ้าผู้ใดอยากให้ดีก็ฉีดทุกเช้าเนาะพี่น้องฮอร์โมนครับเป็นปุ๋ยน้ำเป็นปุ๋ยหยังก็ดีเนาะครับ แต่ของผมก็บ่ปลอดสารปานใดดอกครับพี่น้อง เบิ่งครับ เชื้อราลงเต็มพี่น้องก็มีฉีดยาฉีดหยังอยู่ครับแต่ก็บ่ฉีดหลายเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเราบ่ฉีดยาก็บ่ได้เลยครับพี่น้อง เพราะว่ามันเฮ็ดยากเนาะถั่วเนาะพี่น้องเนาะ พาพี่น้องเขามาเลาะครับนี่ เริ่มจะติดลูก ออกหลายแล้วครับ โอ้พี่น้องเบิ่งจุ่มนี่เด้อบัดนี้ ป๊าด เบิ่งครับ <laughs> ผมว่าสิพาข้างล่มได้จุ่มนี่ คือติดคักติดเนี่ยครับป๊าดมึงมีแต่หน่วยน้อยๆครับ เริ่มลูกรุ่นน้อยเนาะพี่น้องเนาะป๊าดโถๆๆ เงินนี่ขายได้เป็นร้อยแล้วนี่จุ่มนี่พี่น้องเอ้ย เนี่ยสุดยอดอีหลีครับ จุ่มเดียวพี่น้อง นี่ก็เป็นห้อยหนอนลงเนาะพี่น้องเนาะนี่ ครับ ปาดปาดปาดจุ่มนี่หลายอีหลีครับ ไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะเลาะไปเรื่อยๆครับ นี่ก็ นี่ข้อยาวเด้พี่น้องถั่วสายพันธุ์นี่ครับ นี่ผมต้องเอาแนวมามัดไว้เนาะพี่น้องเอาเสียกมามัดไว้จั่งซี้ถ้าบ่จั่งซั้นหักพี่น้อง ผมก็ค่อยมัดไปเรื่อยๆครับพี่น้องนี่เริ่มจะ ดกครับ สุดนี่นี่ดกอยู่พี่น้อง ผมว่าดกเกือบ เช้าชุดแรกล่ะพี่น้อง ผมว่ารายได้น่าจะสูสีกันนะครับพี่น้อง บ้านก็ไปเก็บแตงเนาะครับแตงบ่ทันสุกดีปานใดครับพี่น้องครับ ต้องรออีกเกือบอาทิตย์หนึ่งพี่น้องค่อยสิได้เก็บได้อีกครับแตง นี่ก็เลยพาพี่น้องเขามาเบิ่งถั่วก่อนนี่อุ้ย พี่น้องเบิ่งป๊าด เนี่ยครับก้านสิออกมาจั่งซี้เวลาติดดอกก็สิหักลงซี้เนาะพี่น้อง ถั่วสายพันธุ์นี้ นี่ครับ นี่ก็ยาวพอสมควรอยู่ครับ เดี๋ยวผมจะใส่ปุ๋ยอีกมื้ออื่นเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ เนี่ยเป็นพวกดอกกำลังซ้อนขึ้นมาเต็มเลยครับพี่น้อง นี่อันนี้ลูกนี่น่าจะบ่ติดเนาะพี่น้อง สีโลนแล้วครับ ลูกนี้ติด สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องก่อนนะครับพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องสวัสดีครับ